สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพ่อพอพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย สาวิตรีไม่รู้เหรอลุงพลดังเพราะอะไรจากโพสต์ในกลุ่ม หยิบยกมาค่ะพี่น้องค่ะกรณีเด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตปริศนาจะหกเดือนแล้วก็ยังไม่มีที่มาที่ไป ว่าใครเป็นคนกระทำแต่การสงสัยคราวนั้นตั้งแต่เริ่มต้นทำให้ผู้โด่งดังก็คือลุงพลป้าแตนโด่งดัง เพราะว่าลุงพลนี่ก็คือโดนแม่น้องผู้เสียชีวิตสงสัยใส่ความใส่คุกใส่ตาราง เราเองก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงเป็นปลอม เราก็ไม่ได้ฟันธงตรงนั้น ขณะที่คนโด่งดังก็คือลุงพล คนที่โดนสงสัยนี่แหละค่ะพี่น้องคะจากการสงสัยกลายมาเป็นสงสารมันก็เลยทำให้ลุงพลโด่งดังมีข้าวมีของ มีเงินมีทองขึ้นมา มีสังคมมีประชาชน มีชาวโลกโซเชียลรู้จักลุงพลมากขึ้นค่ะพี่น้องคะมาดามหน่อยหยิบยกมาอย่างนี้ค่ะว่า กรณีที่ได้อ่านในโพสต์ของสาวิตรีโพสต์ในกลุ่มแหละค่ะพี่น้องคะแต่มันก็คือถูกแชร์ เราเองก็ได้อ่านแล้วก็ได้ถูกแชร์ออกมาทางโลกโซเชียลเขาก็แชร์กันมานะคะพี่น้องคะแต่คราวนี้มาดามหน่อยอยากหยิบยกมาขยายให้ฟังค่ะพี่น้องคะคำพูดที่โพสต์ใน ในเพจส่วนตัวของเขาในกลุ่มของเขานี่แหละค่ะสาวิตรีโพสต์คำว่าแค่พูดคำว่าเคยเลี้ยงชมพู่แค่นี้ก็ทำให้คุณมีอยู่มีกินโดยไม่ต้องสนหัวอกพ่อแม่ชมพู่โพสต์นี้ไม่ต้องไปแปลอะไรมากมายค่ะพี่น้องคะก็คือหมายถึงลุงพลนั่นแหละค่ะที่ลุงพลมีอยู่มีกินซา ชาวโลกให้ความสนใจโซเชียลให้สนใจนี่แหละค่ะมันก็เลยกลายเป็นลุงพลโด่งดังมีข้าวมีของมีเงินมีทองโพสต์นี้มาดามหน่อยจะจะคิดไปในทางเดียวว่าก็คือโพสต์แขวะลุงพลนั่นแหละค่ะการโพสต์การแขวะไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น้องคะการโพสต์คนก็สามารถที่ทำได้ใครไม่ว่าจะฝั่งไหนฝั่งไหนใครเห็นชอบไม่เห็นชอบมันก็สามารถที่จะโพสต์ที่จะดุจะด่าจะว่ากะกล่าวจะ แขวะจะกัดกันมันก็ทำได้ค่ะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยอยากหยิบยกมาขยายให้ฟังว่ากรณีโพสต์แบบนี้มันหมายถึงลุงพลนี่แหละค่ะโพสต์นี้หมายถึงอะไรก็ลุงพลได้ข้าวได้ของได้เงินได้ทองแต่มาดามหน่อยสงสัยแค่ว่าการที่โพสต์ขึ้นมาแบบนี้คุณให้ความสำคัญคำว่าผู้เสียผู้สูญเสียหรือผู้เสียชีวิตน้องผู้เสียชีวิตประมาณนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะที่มาดามหน่อยอ่านแล้วเข้าใจเป็นแบบนั้นเพราะว่าสิ่งที่ลุงพลคุณไม่รู้หรอกเหรอที่ลุงพลดังทุกวันนี้ทำไมคุณถึงไปบอกว่าแค่เลี้ยงดูน้องผู้เสียชีวิตเท่านั้นทำให้คุณมีอยู่มีกินและโด่งดังขึ้นมาประมาณแต่มาดามหน่อยก็จะถามกลับไปว่าคุณไม่รู้หรอกเหรอว่าสิ่งที่ลุงพลโด่งดังเอาลุงพลคนเดียวนี่แหละค่ะสิ่งที่ลุงพลโด่งดังได้ข้าวได้ของประชาชนเทใจให้โด่งดังขนาดนี้มีชื่อมีเสียงมีนู่นมีนี่มีเงินมีทองแหละค่ะพี่น้องคะประชาชนและสเปกประชาชนให้ความสนใจไว้วางใจสงสารนี่แหละค่ะพี่น้องคะเอาคำง่ายๆประชาชนสงสารให้ใจให้ข้าวให้ของนี่คุณไม่รู้หรอกเหรอคนโพสต์คำนี้คุณไม่รู้หรอกเหรอว่าลุงพลดังเพราะใครดังเพราะอะไรอ่ะตอบค่ะพี่น้องคะตอบให้ง่ายๆเลยการที่ลุงพลโด่งดังนี่คือเพราะว่าคำว่าสงสัย กลายเป็นสงสารนี่แหละค่ะพี่น้องคะคดีก็คือส่วนคดีเพราะเราเองก็แค่ได้ยินข่าวคดีมันโด่งดังเพราะว่าประชาชนยัดเยียดให้ลุงพลโด่งดังนี่แหละค่ะให้ข้าวให้ของก็อาจจะคนนึงมองในทางที่เป็นคดีว่าไม่น่าจะใช่แต่อีกคนนึงมองในส่วนของลุงพลเนี่ยคนนึงมองกรณีสงสารความเป็นอยู่คิดว่าคนบ้านๆคนลำบากยากจนแบบนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้ว character ของลุงพลเองก็เป็นคนโผงผางเป็นคนพูดตรงไปตรงมาไม่น่าจะทำแล้วตัวเขาเอง ตัวลุงพลเองก็ยังมีลูกชายสองคนที่ยังเด็กอยู่ยังเล็กอยู่มันก็เลยเหมือนกับว่าประชาชนได้ดูข่าวได้ตามข่าวตั้งแต่ต้นแล้วก็เกิดความสงสัยว่ามันไม่น่าจะใช่กับเหตุการณ์ที่แม่น้องผู้เสียชีวิตสงสัยมานั่นคือที่มาที่ไปของคำว่าโด่งดังได้ข้าวได้ของของลุงพลล่ะค่ะพี่น้องคะแต่ในเมื่อทางฝ่ายแม่เขามาโพสต์บอกว่าแค่พูดคำว่าเคยเลี้ยงชมพู่คำนี้ทำให้คุณมีอยู่มีกินโดยไม่ต้องสนหัวอกพ่อแม่ชมพู่ถามจริงๆล่ะค่ะพี่น้องคะลุงพลโด่งดังทุกวันนี้ไม่มีคนไหนที่จะบอกว่าลุงพลลุงของชมพู่ป้าแตนป้าของชมพู่ลุงพลชมพู่ลุงพลชมพู่ไม่มีเลยค่ะมีแต่คนบอกว่าลุงพลลุงพลป้าแตนลุงพลป้าแตนเท่านั้นเองแล้วเขาไปออกอีวงอีเวนต์ออกสื่อออกสังคมที่ไหนอะไรยังไงลุงพลก็ไม่เคยเอ่ยคำว่าเออผมสงสารน้องผมมาทำทุกวันนี้เพื่อชมพู่นะเพื่อน้องนะนู่นนี่เขาก็ไม่ได้เอ่ยเขาไม่เอ่ยเลยนอกจากบางเพจบางข่าวบางสำนักข่าวบางคนบางนักข่าวถามในเรื่องชมพู่เขาก็ตอบไปเขาก็บอกว่าทำทุกวันนี้ก็เพื่อเขาหรือก็ทำบุญทำทานทุกวันนี้ก็เพื่อเขาเพื่อหลานผมแค่นั้นเองมันก็ไม่ได้เหมือนกับว่าเขาไปเอาตรงนั้นมาโด่งมาดังเอาชื่อของคนเสียชีวิตแล้วมาเอ่ยบ่อยๆเพื่อที่จะให้เขาโด่งเขาดังเขาโด่งดังเพราะว่าประชาชนยัดเยียดให้เขานี่แหละค่ะพี่น้องคะอย่างที่มาดามหน่อยบอกมีสองกรณีกรณีที่เป็นคดีทุกคนก็รอฟังว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงตามที่สงสัยอันที่สองก็คือเห็นความเป็นอยู่แล้วก็ให้มานั่นคือสิ่งที่มันถูกต้องค่ะพี่น้องคะมันสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าประชาชนให้เนี่ยบางคนอย่างที่บอกคนที่ให้เงินเยอะแยะคนที่ให้ข้าวให้ของเขาไม่ประสงค์จะออกนามด้วยซ้ำไม่มีใครประสงค์จะออกนามด้วยซ้ำแม้กระทั่งออกทำไม่ว่าลุงพลจะขยับทำอะไรไม่ว่าจะทำบ้านทำช่องทำนู่นทำนี่ทำรั้วทำบ้านทำนู่นทำนี่เขาก็มีคนบริจาคมีคนสมทบทุนขอโทษนะคะสมทบทุนเขาก็ไม่ได้สมทบทุนว่าลุงพลเปิดบัญชีบริจาคเพื่อที่จะโอนเงินเข้าเขาโอนผ่านทางอื่นเพื่อที่จะนำไปให้ลุงพลเขาก็มีวิธีเช่นโอนผ่านยูทูบเบอร์อย่างนี้เป็นต้นนั่นคือที่มาที่ไปว่าทำไมถึงทางสาวิตรีสงสัยทำไมถึงไม่เข้าใจไม่เข้าใจหรอกหรือว่าลุงพลดังเพราะอะไรตอบค่ะ ที่ลุงพลดังนี่นะมาจากคุณนั่นแหละค่ะเพราะว่าคุณต้องการที่จะให้เขาล้มหายตายจากใส่คุกใส่ตารางให้เขาการที่คุณสงสัยณวันแรกที่ณแรกๆตอนแรกๆเดือนแรกที่สองสามอาทิตย์แรกที่น้องเสียชีวิตคุณไปออกรายการประชาชนเขาก็เลยเห็นเขาก็เลยเทใจนั่นแหละค่ะพอเขามาดู character มีมาดูความเป็นอยู่ของลุงพลเขาก็เห็นไม่เห็นด้วยตามที่คุณสงสัยมันก็เลยกลายเป็นคนดังการที่ลุงพลดังมันก็เกิดจากคุณนะคะไม่ได้บอกว่าเอา ชื่อของน้องมาเอาสมมุติว่าไปเอ่ยชื่อคุณอ่ะสาวิตรีหรือว่าพ่ออนามัยมีคนสนใจมีคนเทใจให้ไหมล่ะไม่ค่ะเพราะทุกวันนี้ที่คุณมีมีคนรู้จักบ้างเนี่ยแหละค่ะรู้จักนี่ไม่ได้หมายถึงว่ารู้จักยินดีสรรเสริญเยินยอรู้จักในกรณีที่คุณเป็นผู้สูญเสียเขาก็เข้าใจเพราะว่าคำว่าน้องชมพู่นี่แหละค่ะเขาก็เลยบอกว่าโอเคมีคนสนใจทางคุณมีคนอ่าโอเคนะมันก็มีบางส่วนที่มันก็ธรรมดาล่ะคนสูญเสียย่อมมีคนเห็นใจแต่การที่โด่งดังมันก็ไม่ได้โด่งดังเหมือนลุงพลแต่คุณจะมาบอกว่าลุงพลมาใช้แค่บอกว่าน้องชมใช้ชื่อนี้หรือไม่ก็หากินกับคนเสียชีวิตหรือ เอาชื่อนี้มาหรือไม่ก็แค่ว่าเลี้ยงดูตามที่มาดามหน่อยดูข่าวตั้งแต่ต้นนะคะเพราะลุงพลเขาก็บอกว่าเขาก็คือเวลาพ่อแม่เขา เวลาพ่อแม่เขาไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงเขาไม่ว่างเขาก็มาฝากกับลุงกับป้าไว้นี่แหละเพราะว่าน้องเองก็คือติดนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเพราะว่าเวลาลุงจะไปไหนอะไรไงลุงขับรถไปที่ไหนไปในเมืองในอำเภอไปซื้อข้าวซื้อของก็บางทีก็จะไปรับหลานไปด้วยหลานเขาก็ชอบไปมันก็เป็นปกติเขาก็เอ่ยแค่นั้นเองเขาไม่ได้เอ่ยอะไรมากมายเลยแล้วคุณก็จะมานั่งบอกว่าเพราะว่าไอ้ไอ้คำว่าหลานแล้วเอามาทำมาหากินแล้วก็ทำให้เขามีชื่อเสียงมีอยู่มีกินทุกวันนี้คุณคิดผิดนะคะพี่น้องค่ะอันนี้มาดามหน่อยยืนยันเลยว่าถ้าสาวิตรีโพสต์จริงคำนี้เพราะว่ามีการอ่านโพสต์ในกลุ่มของเขาถ้าเขาโพสต์จริงก็คือคุณคิดผิดละค่ะการที่คุณ สงสัยเขาการที่คุณต้องการที่จะเหยียบย่ำเขาแล้วก็มีการออกข่าวก่อนหน้านั้นว่าคุณเป็นคนทุกข์คนยากคนลำบากอะไรยังไงประมาณนั้นน่ะแล้วแถมคุณก็จะบอกว่าก่อนที่คุณจะบอกว่าคุณจะดูแลชมพู่คุณไปดูแลลูกคุณก่อนไหมอันนั้นก็มีข่าวอันนั้นก็เห็นข่าวคุณก็พูดเต็มปากเราก็เห็นคนที่ติดตามข่าวตั้งแต่ต้นเขาก็เข้าใจล่ะค่ะเขาก็เห็นล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่คือสิ่งที่มาดามหน่อยได้ยินได้ฟังได้อ่านแล้วมันก็เหมือนกับว่าอยากตอบขั้นแขวค่ะพี่น้องค่ะขั้นแขวอยากตอบเหมือนกันคุณไม่รู้หรอกเหรอว่าลุงพลโด่งดังเพราะอะไรทำไมคุณพยายามที่ไปอ้างว่าเอาน้องผู้เสียชีวิตมาแล้วจะไปบอกว่าหากินกับคุณนั้นหรือเปล่าอันนี้คุณจุดประสงค์นั้นหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่คุณไม่รู้หรอกเหรอเอาสมมติว่าเขาอ่านเอ่ยชื่อคุณว่าสาวิตรีพ่ออนามัยมีใครสนใจคุณไหมล่ะถ้าบอกว่าโอเคชมพู่เสียชีวิตนู่นนี่โอเคประชาชนสนใจประชาชนบางส่วนก็เห็นใจคุณล่ะค่ะทุกคนก็เห็นใจล่ะค่ะคนสูญเสียแต่การสูญเสียเราไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเกิดจากอะไรใครเป็นคนทำไม่มีใครรู้ขณะเดียวกันคุณเองเป็นคนสงสัยลุงเป็นผู้กระทำหมายถึงว่าจะเหยียบย่ำเขาให้คุกให้ตารางเขาแต่เขาโด่งดัง feedback กลับมาคนละเรื่องสงสัยกลายเป็นสงสารลุงพลก็เลยโด่งดังนี่แหละค่ะคือที่มาที่ไปทำไมคุณถึงไม่รู้ทำไมคุณถึงพยายามที่จะแขวะทำไมคุณถึงพยายามที่จะมาออกข่าวออกสื่อนู่นนี่ว่าโอเคไปหากินกับลูกคุณไปหากินกับเด็กอนนู่นอันนี่ลุงพลลุงมันไปไหนมาไหนป้าแตนไปไหนมาไหนทุกวันที่โด่งดังนี่เขาก็ไม่ได้เคยเอ่ยชื่อบอกว่าเออเคยชื่อนี้ชื่อนี้นะเขาก็ไม่เอ่ยเพราะประชาชนเห็นใจประชาชนให้ใจทุ่มเทให้มันก็เลยกลายเป็นว่าลุงพลโด่งดังการลุงพลโด่งดังทุกวันนี้ก็เป็น character ของเขาเป็นความส่วนตัวของเขาเป็นความสามารถเฉพาะ เพราะตัวของเขาล่ะค่ะที่เขาโด่งดังทุกวันนี้ประชาชนให้ก็เพราะให้เพราะตัวเขาล่ะค่ะเพราะว่าประชาชนไม่ได้เกี่ยวกับว่าเออให้เพราะสงสารชมพู่นะที่ให้ลุงพลนี่เพราะว่าสงสารชมพู่นะให้ลุงพลเนี่ยมีเงินมีทองมีอยู่มีกินทุกวันนี้เพราะว่าฉันเห็นว่าไอ้เลี้ยงหลานหรอกนะมันไม่ก็ไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยลุงพลโด่งดังด้วย character ของเขาเองประชาชนให้ใจประชาชนสงสารจากสงสัยกลายเป็นสงสารนี่แหละค่ะเอาคำง่ายๆก็คือจากที่บอกว่าคุณสงสัยเขานี่แหละคุณให้คุกให้ตารางสงสัยกันละเมิดนี่แหละค่ะพี่น้องละเมิดนี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้เขาสงสัยเขาความสงสัยของคุณกลายเป็นสงสารประชาชนให้ใจมันก็เลยกลายเป็นว่าลุงพลได้ข้าวได้ของได้โด่งได้ดังแต่คุณก็มาแขวะเขาแบบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าคุณต้องไปพิจารณาคุณเองว่าสิ่งที่คุณทำกับลุงพลทำคนไหนควรที่จะเขาประชาชนจะให้ใจเทใจล่ะคะคุณก็ต้องไปคิดไปดูตรงนั้นค่ะอันนี้เราอยากจะหยิบยกมาเล่าเพราะว่าคำพูดที่บอกว่า แค่พูดคำว่าเคยเลี้ยงชมพู่คำนี้ก็ทำให้คุณมีอยู่มีกินโดยไม่ต้องสนหัวอกพ่อแม่ชมพู่เลยประมาณนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือเขาโพสต์ลงในในเพจส่วนตัวในกลุ่มของเขาเองมาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าให้ฟังบางคนอาจจะไม่ทันบางคนอาจจะไม่ได้เห็นแต่มาดามหน่อยติดตามอยู่มาดามเห็นก็หยิบยกมาอยากเล่าอยากอธิบายให้ฟังถามแค่ง่ายๆว่าสาวิตรีไม่รู้หรอกเหรอว่าลุงพลดังเพราะใครนะคะพี่น้องค่ะโอเคเราก็ อย่างที่บอกนะลุงพลไปไหนมาไหนเขาก็ไม่ได้มีเอ่ยเลยบอกว่าเอ่อเอ่อน้องชมพู่โอ้ยผมมาเพราะน้องชมพู่ผมทำบุญทำทานอะไรยังไงผมมาออกอีเวนต์ผมมาโชว์ตัวผมมาโฆษณาผมมารีวิวผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งให้ชมพู่นะมันก็ไม่ใช่เพราะว่าคนที่เขาจ้างลุงพลไปออกงานก็คือหมายถึงเงินนี่แหละค่ะเพราะว่าเขาต้องการที่ตัวลุงพลไม่ได้เกี่ยวกับคนที่เสียชีวิตเลยแต่คนที่ออกไปนี่ลุงพลป้าแตนเขาก็ไม่ได้เอ่ยว่าลุงพลชมพู่ป้าแตนชมพู่เขาก็ไม่เคยถ้าเขาเอ่ยแค่ว่าลุงพลป้าแตนทุกคนรู้ทุกคน respect ทุกคนยอมรับแต่ถ้าคุณสิอะไรก็ตามขนาดน้องเสียชีวิตไปแล้วป้ายบ้านทางเข้าบ้านนะแต่ก่อนบอกว่าไม่ต้องการที่จะให้ใครมาอยู่กับน้องชมพู่บ้านทางไปบ้านน้องชมพู่แต่ก่อนร้านขายผ้ากับร้านขายผ้าน้องชมพู่เขาเสียไปแล้วน้องเสียไปแล้วเอามาใช้ทำไมล่ะคะพูดถึงแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนแล้วค่ะว่าแม่น้องชมพู่ร้านแม่น้องชมพู่ไอ้ร้านค้าร้านผ้าแม่น้องชมพู่นี่ก็ก็นี่เป็นน่าจะเป็นการที่ทนกระแสไม่ไหวคุณก็เลยเปลี่ยนประมาณนั้นนะแต่คุณก็ยังใช้คำว่าชมพู่อยู่นั่นคือคือนั่นแหละค่ะคือส่วนที่คุณเอามาหากินล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือขวดส่วนที่แต่ประชาชนก็เห็นแล้วล่ะค่ะประชาชนไม่จำเป็นต้องไปบังคับบีบบังคับใครให้ชอบให้ชังการสูญเสียทุกคนก็ให้ใจคู่คนก็เห็นใจอยู่แล้วล่ะค่ะแต่การสูญเสียแต่ละครั้งมันก็ยังคาใจอยู่ล่ะค่ะว่าทุกคนที่คิดคิดยังไงคาใจแบบไหนอะไรยังไงแต่คุณใช้คำว่าชมพู่ตลอดมันต้องเป็นคุณมากกว่าค่ะที่จะใช้คำนี้โอเคนะคะพี่น้องเอามาเล่าสู่ฟังเพราะเห็นโพสต์แล้วเมื่อคืนเช้ามาของประเทศสวีเดนมาดามหน่อยก็เลยหยิบยกมาแล้วก็มาขยายให้ฟัง อ่าก็พิจารณาเอากันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะว่าคำว่าหากินกับใครใครหากินกับใครใครโด่งดังเพราะใครเนี่ยทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแหละค่ะพี่น้องค่ะทุกคนก็รู้คนที่ดูข่าว คนที่เป็นกลางๆคนที่ไม่เอ็นเอียงต่อใครอะไรยังไงเนี่ยเขาก็รู้แหละค่ะว่าฝ่ายไหนควรที่จะให้ใจฝ่ายไหนควรที่จะเทใจ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกับพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ